ศูนย์กลางไชน่าทาวน์ในกรุงเทพอยู่ที่ไหน คนหนุ่มสาวคงตอบว่าเยาวราช ด้วยความชินต่อภาพความพลุกพล่านของการค้าขาย และป้ายไฟภาษาจีน แต่คนยุคเก่าคำตอบของเขาอาจเป็นสำเพ็งค่ะ ทั้งเยาวราชและสำเพ็งเป็นที่ตั้งของธุรกิจการค้า และบ้านของคนจีนมานาน บางกิจการหายไปพร้อมกับชีวิตเจ้าของ บางแห่งตั้งมั่นอยู่ที่เดิม มีลูกหลานสานต่อมาจนถึงทุกวันนี้
อ่าสวัสดีฮะผมนายธนกิจอังสุปารีก็เป็นเจ้าของร้านเชียงปู่ซึ่งก็ตอนนี้เป็นรุ่นที่สามนะครับต่อจากอากง อากงแล้วพ่อผมแล้วก็เป็นผม สมัยก่อนเนี่ยอากงเขาหาบเล่แผงลอยก็คือหาบเล่ข้างหน้าก็จะมีกระจาดหนึ่งอันเอาไว้ใส่ อ่าผลไม้พวกสาลี่จากเมืองจีนแอปเปิลอ่าฮะแล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีกระจาดหนึ่งอันเป็นใส่ กิโลกิโลสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นไม้แล้วก็จะมีลูกตุ้มเล็กๆอ่าแล้วเขาก็จะแบบ เอ่อหิ้วด้วยมือหิ้วด้วยนิ้วเนอะแล้วมันก็จะชั่งน้ำหนักกัน เริ่มแรกอยู่ตรงแถวแถวสะพานหัน แล้วตอนหลังก็มีขายไปขายมาก็มาอยู่ตรงปากซอยเยาวราชหกแล้วก็ตั้งเป็นร้านขึ้นมาโดยร่วมหุ้นกันสองคน จากที่ตอนแรกหาบเล่แผงหาบเล่อ่าด้วยตะกร้าจากที่ อ่าอยู่ตรงสะพานหันตอนนี้ก็มาอยู่ที่ปากซอยเยาวราชหกเขาเรียกว่าซอยเหล่งตุเยียะ เริ่มแรกเดิมทีก็ขายผลไม้ต่างประเทศก็คือจากประเทศจีนนะฮะก็เป็นร้านค้าตั้งขึ้นมาเป็นตัวตึก เสร็จแล้วเรามี ด้วยความที่ว่าเป็นร้านผลไม้ ต่างประเทศเจ้าแรกๆในประเทศไทยนะฮะ ก็อยู่มานมนานจนมาประมาณเมื่อสามสิบกว่าปีก่อน สี่สิบปีก่อนก็นำเข้าเก่าลักเข้ามาแล้วซึ่งเก่าลักเนี่ยแหละ เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยในการคั่วด้วยและนำเข้าด้วยนะฮะพ่อผมเป็นรุ่นที่สองที่ซึ่งนำเอาเกาลักเข้ามา ก็จนปัจจุบันการมีชื่อเสียงของตัวเก่ารัก ที่ร้านแตกต่างจากที่อื่นยังไงด้วยความที่ว่า เรานำเข้ามาเป็นเจ้าแรกด้วยความที่ สามสิบกว่าปีสี่สิบปีเนี่ยความชำนาญในเรื่องของคุณภาพเกรดหรือการดูเก่ารักหรือการที่เรามีคอน connection ที่ดีกับทางเมืองจีนเราเลยได้เก่ารักสายพันธุ์ที่ดีที่สุด มาในเยาวราชมาขายสำหรับที่ร้านก็เลยแตกต่างจากร้านอื่นเก่ารักมีหลายสายพันธุ์เก่ารักของร้านเชียงปู่สายพันธุ์ที่ดีที่สุด
ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา เช่นเดียวกับไชน่าทาวน์แห่งนี้
ผมอายุสี่สิบสี่ปีเป็นคนที่เกิดในเยาวราชแท้ๆมันก็เลยสามารถพูดได้เต็มปากว่าสี่สิบสี่ปีที่ผมผ่านมาเนี่ย เยาวราชเปลี่ยนแปลงไปเยอะ สมัยก่อนเด็กๆผมออกจากบ้านผมสามารถที่จะเดินทักทายตั้งแต่ต้นถนนเยาวราชถึงปลายถนนเยาวราช แล้วก็ในซอยเหล่งบัวเอียะซอยเยาวราชหกผมสามารถ คือพูดง่ายๆว่ากว่าไปโรงเรียนเนี่ย ใช้เวลาหวัดดีของคนนู้นคนนี้เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง อ่ะฮะณปัจจุบัน ปัจจุบัน การที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ พ่อแม่ อ่า อย่าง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 รุ่นพ่อแม่ผมนะอ่า ก็เลิกทำการค้า ก็ปล่อยให้รุ่นลูกทำแต่คราวนี้รุ่นลูก ก็จะมีสองแบบละหนึ่งของผมนี่ยังสานกิจการต่อ ในส่วนนี้เปอร์เซ็นต์ยังมีอยู่นะในในระดับ gen ผม อ่าแต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็ ไปต่างประเทศบ้างแล้วไปเป็นอย่างอื่นบ้างแล้ว มันเป็นส่วนผสมใน gen ผมนะยังเป็นส่วนผสมในเยาวราช แต่คราวนี้ gen ต่อมาซึ่งถัดจากผมแล้ว ซึ่งเป็นรุ่นลูกหรือรุ่นหลาน gen นี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำการค้าแล้วเขาก็จะทำอาชีพอื่นๆ เพราะปัจจุบันมีอาชีพที่เปิดกว้างมากขึ้น การ global มากขึ้น หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ด้วยการศึกษาในหลาย ๆ อย่างที่ไปเป็นอาอาชีพที่ต้องการทำให้คนรุ่น gen หลังจากผมเนี่ยเขาเริ่มไม่อยากสานต่อกิจการพอไม่สานต่อกิจการตึกรามบ้านช่อง ก็เขาเรียกว่าไม่ได้ขายของต่อ แต่เป็นการให้เช่าหรือให้เซ้งกับผู้คนอื่น คราวนี้ผู้คนอื่นที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาเนี่ย เราก็จะไม่รู้จักแล้ว แล้วเขาก็ไม่ใช่คนเยาวราชโดยแท้แท้ๆก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันเหมือนกับเพื่อนบ้านกันเหมือนสมัยก่อน อ่า ตรงส่วนนี้มันเลยเปลี่ยนไป แล้วก็ส่วนเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆ การคมนาคมเยาวราชก็ถือว่ายังเป็นเส้นทางหลัก ในการอ่าซื้อขายของมี เอ็ม อาร์ ที คือรถไฟใต้ดินที่เพิ่มเติมขึ้นมาทำให้การมาเยาวราชได้ง่ายขึ้น โอเค I I know I know it's a one kilo it's a half kilo โอเคได้อัน one kilo one bag
คุณธนกิจเป็นลูกจีนแท้มีความภาคภูมิใจในเลือดจีน แล้วเขาคิดว่าตัวเองเป็นคนไทยหรือคนจีน
ก็ด้วยความที่ว่าอ่าผมนี่เป็นคนลูกชาวจีน พ่อก็เป็นจีนแม่ก็เป็นจีนอากงอาม่าก็เป็นจีนแท้มาหมดไม่มีไม่มีอะไรนะอ่าความเป็นไทยผสมในในความเป็นไทยแท้ ก็ถือว่าเป็นลูกเจ๊กคนหนึ่งเป็นลูกจีนคนหนึ่ง ก็มาจากแต้จิ๋วอ่ะฮะมาจากเอ่อเตี่ยอัง ความเป็นจีนในปัจจุบันของผม ซึ่งเป็นรุ่นที่สามที่เกิดในเมืองไทย อ่า รุ่นผมนี่จะเกิดในเมืองไทย ก็ยังอ้างอิงว่าตัวเองเป็นแซ่อึ้ง มีแซ่มีชื่อจีนอึ่งหัวกุย อ่า มีความว่าเอออากงมาจากเมืองจีนนะหนีมาจากเมืองจีนเรื่องการรบนู่นนี่นั่น เราก็ยังว่าเออเราเป็นคนจีน แต่ถ้าถามถึงว่าความรู้สึกตัวเองล่ะ คือคนไทยหรือคนจีน เราคือคนไทยอยู่แผ่นดินไทย แต่เรามีชาติกำเนิดมาจากเมืองจีน นี่สิ่งที่เป็นณปัจจุบันของผม
สำเพ็งอยู่ใกล้ท่าน้ำราชวงศ์ซึ่งจะมีเรือมาลงและนำสินค้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันที่นี่จึงเป็นย่านการค้าสำคัญที่สุดในตอนนั้นมาจนถึงวันนี้นานถึง สองร้อยสี่สิบสอง ปี ต้นกำเนิดการค้าขายทองคำที่ยิ่งใหญ่ตั้งอยู่บริเวณตลาดสำเพ็งเช่นกัน
ก็ในยุคคุณทวดคุณปู่คุณพ่อคือสามยุคเนี่ย เป็นยุคที่เอายุคคุณทวดก่อนเขาก็ barter กันแต่บางทีเนี่ยก็จะต้องมันก็ไม่ไม่ balance กันระหว่างสินค้ากับสินค้าใช่ไหมฮะก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องมีเงินมาบางส่วน แต่คนที่ถือเงินก็ไม่เชื่อในเงินตราของของเงินบาท เพราะตอนนั้นจำได้ไหมฮะที่มีสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นเข้ามาปุ๊บเอาแบงก์ของเราประทับตาให้มันด้อยค่าเงินของเราฉะนั้นกลายเป็นว่า
เกิดภาวะเงินเฟ้อนะคะ
เหมือนกับเงินเฟ้อแล้วก็
ค่ะ
คนไม่เชื่อในเงินตรา
ค่ะ
ก็ไปซื้อทอง แล้วคนไทยเนี่ย เป็นประเทศที่เอ่อซื้อทองมากบริโภคทองมากที่สุดเลยในในย่านเนี้ยในย่านเอเชีย ในเอเชียเนี่ยไทยในยุคนั้นนะบริโภคทองมาก ทุกคนเนี่ยสะสมซื้อขายซื้อของเสร็จปุ๊บก็เอามาเปลี่ยนเป็นทองหมด เป็นรูปพรรณหรือเป็นทองแท่งแต่ในยุคก่อนไม่มีทองแท่งนะ มีน้อย
เป็นรูปพรรณหมดใช่ไหมคะ
มีแต่รูปพรรณ เป็นสร้อยสังเกตดูในยุคก่อนๆจำเคยจำได้ไหมฮะว่าถ้าเกิดทันเนี่ย คนก็จะใส่ทองเนี่ยเส้นหนึ่งสิบยี่สิบบาทใส่หนักคออย่างเงี้ยเพราะว่าเขา ไม่มีแบรนด์เนมเหมือนในยุคนี้
การค้าในไทยโดยชาวจีนรุ่งเรืองถึงขีดสุดเนื่องจากคนไทยสมัยนั้นส่วนใหญ่นิยมรับราชการทำให้คนจีนผูกขาดการค้าในยุคนั้นเกือบทั้งหมด
เริ่มเริ่มตั้งแต่รุ่นคุณทวดนะฮะคุณทวดนี่เข้ามาก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วล่ะ ก่อนรัชกาล ประมาณรัชกาลที่ห้า นะฮะเข้ามาถึงปุ๊บก็ มาทำก็ยังไม่มีความรู้ทางด้านทองนะ ก็เป็นเหมือนกับเสื่อผืนหมอนใบยังเป็นวัยรุ่นดิ้นหนีภัยจากจีนมา มา จะหารายได้ที่นี่แหละจะมาตั้งรกรากที่เมืองไทยก็ขึ้นท่าน้ำราชวงศ์นี่แหละ เนี่ยฮะตรงท่าน้ำราชวงศ์ก็จะเป็นจุดแหล่งที่เขาค้าขายกันในยุคก่อนๆเพราะว่าเอ่อเอาคนที่ปลูกผักปลูกของเกษตรต่างๆเนี่ยก็มาที่ท่าเรือตรงเนี้ยเพื่อจะมาขายของ หรือแลกเปลี่ยนของที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ สมัยผมตอนเด็กๆนะ ก็เยาวราชก็เงียบๆไม่ค่อยมีอะไรไม่คึกคักนะแต่ว่า ก็จะมีเหมือนกับเป็นขนส่งสินค้ามากกว่า เป็นสต็อกของเป็นของที่เป็นโกดังเก็บของอ่ะ นะแล้วก็มีรถบรรทุกเอ่อสมัยก่อนก็จะเป็นรถบรรทุกที่เป็นไม้ไม้อ่ะ แล้วเขาก็มาจอดอยู่แถวแถวสำเพ็งหน้าร้านเรา ส่วนเยาวราชก็จะเป็นพวกขายของเอ่อจิปาถะนะฮะ
ทองคำมีบทบาทในสังคมและการใช้ชีวิตของคนไทยมาตลอด แต่รูปแบบการซื้อทองของคนไทยในวันนี้ได้เปลี่ยนไป
อืมไอเรื่องทองการบริโภคทองในยุคก่อนกับยุคนี้นี่คนละเรื่องเลย ในยุคก่อนอย่างที่บอกนะฮะทองแท่งไม่ค่อยมีคนซื้อหรอก ซื้อแต่ทองรูปพรรณ ทองก็คือสร้อยคอสร้อยข้อมือกำลงกำไลแหวนเพชรแหวนทองอะไรเงี้ยนะฮะ เอ่อต่อมาพอทองราคามันเริ่มแพงขึ้น ราคามันผันผวนขึ้นในยุคก่อนทองทำไมไม่ผันผวนเพราะมันไม่มีข่าวราคาทองเหมือนอัปเดตเหมือนกันในปัจจุบัน ปัจจุบันราคาทองมันวิ่งทั่วโลก ใช่ไหมฮะราคามันไม่นิ่งอ่ะ
ในวัยเด็กคุณชัยกิจไม่ได้เข้าเรียนโรงเรียนจีนและไม่ได้เรียนภาษาจีนตามแบบลูกจีนในไทย ทำให้พูดจีนไม่คล่อง
ผมพอฟังได้พูดได้บ้างนิดหน่อยนะก็จีนแต้จิ๋วถ้าจีนกลางอะไรนี้ไม่ได้เลย อย่างอย่างแรกที่ผมไม่ได้เรียนเนี่ยเพราะว่า อ่ะคุณทวดเนี่ยคนจีนแท้ๆถูกต้องแต่คุณปู่ก็เกิดเมืองไทย ก็เริ่มละเริ่มพูดไทยกับจีนละผสมผสานกันละ คุณพ่อก็เกิดไทย ก็เริ่มเรียนภาษาฝรั่งละ กับภาษาจีนนิดๆอ่าภาษาจีนก็ได้บ้างก็ได้ได้ได้ดีกว่าผมแล้วกัน <laughs> ส่วนผมเนี่ยคุณพ่อก็เหมือนกับว่าตอนยุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่ทาง ฝรั่งเข้ามานะฝรั่งเข้ามาทำธุรกิจการค้ากันก็อยากจะให้ผมพูดภาษาฝรั่งเพื่อที่จะทำธุรกิจ กับฝรั่งได้และตอนยุคที่ผมเกิดมานั่นน่ะคนจีนก็ยังไม่ไม่เจริญขนาด ใช่ไหมฮะก็เลยคิดว่าโอเคเราก็เน้นทางด้านภาษา พอรุ่นลูกผม ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ส่งให้เขาเรียนภาษาจีนเพราะเราก็เราก็ไม่รู้ว่าเออเรา
รุ่น
เออคนจีนจะ รุกคืบหน้าขนาดเร็วขนาดนั้นใช่ไหมฮะก็ยังเสียดายอ่ะ
ค่ะ
แต่ผมว่ารุ่นลูกรุ่นหลานผมก็อาจจะเริ่มละส่งไปเรียนละภาษาจงภาษาจีนเริ่มละ
คนจีนฮ่องกงและคนจีนแผ่นดินใหญ่ชอบมาเที่ยวเยาวราช เนื่องจากตึกอาคารและบรรยากาศคล้ายกับฮ่องกงและจีนในยุคเก่า
ครับก็เยาวราชเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีคนรู้จักกัน ว่าเป็นไชน่าทาวน์ของเมืองไทยที่ เอ่อคนต่างชาตินิยมเข้ามาชม นิยมเข้ามาดู แล้วก็มีสิ่งที่ เป็นคล้ายๆของจีนเยอะนะฮะ แต่ว่ามันก็มีแปลกๆมากกว่าจีนอีกมันผสมผสานกัน นะอย่างป้ายต่างๆป้ายยี่ห้อร้านต่างๆที่อยู่บนถนนเยาวราชเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเป็นการตกแต่งถนนให้มันดูสวยงาม แล้วธรรมเนียมของคนจีนในไชน่าทาวน์ก็ยังเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเหมือนดั้งเดิมของจีน ฉะนั้นคนจีนในต่างประเทศก็อยากจะมาชมไชน่าทาวน์ของที่นี่
เมืองไทยมีคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากถึง เก้า ล้านคน ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่มีประชากรเชื้อสายจีนมากที่สุดในโลกค่ะ แต่ไม่มีปัญหาการแบ่งแยกกันเหมือนบางประเทศ จึงเป็นแง่มุมที่น่าสนใจ
ในเมืองไทยถึงพูดจีนไม่ได้ หรือว่ามีความเป็นจีนอ่อนกว่า หรือว่าด้อยกว่าในในพื้นที่อาเซียน หรือว่าทั่วทั่วทั้งโลกนะครับ ต้องบอกอย่างหนึ่งในมุมของผมว่าผมคิดว่าเป็นเพราะความอ่อนโยนของคนไทย การให้โอกาสต่างๆ ใช่ไหมครับ ให้คนจีนเนี่ยมีความเสมือนหนึ่งแบบเป็นคนไทยนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วว่าตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วคนไทยแต่งงานกับคนจีนได้ใช่ไหมครับ การยอมรับกันอันนี้นะครับทำให้ ถ้าปัจจุบันมาพูดถึงก็คือเหมือนกับว่า ความเป็นความเป็นจีนมันดูด้อยลงไป แต่ถ้าเกิดว่าไปทางกรณีชาติอื่นไม่องไม่ขอพูดถึงอย่างนั้นแต่ว่า ในกรณีที่ประเทศอื่นอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อเขากดดันมากๆใช่ไหมครับ จีนยังต้องรักษาความเป็นตัวตนของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับทำให้ทำให้ความเป็นจีนที่เนี่ยดูดูเบาบางไปครับ
ท่านผู้ชมชมคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไร เชิญแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ